สวัสดีค่ะทุกคนมาแล้วนะคะกับ การสวดมนต์ทำสมาธิกัน เดี๋ยวขออนุญาตแชร์ไปก่อนนะคะ อ่ายิ่งมีคนนะคะร่วมสวดมนต์พร้อมกัน ร่วมนั่งสมาธิพร้อมกันมันเป็นพลังมันเป็นพลัง พลังบวกพลังดีนะคะเสริมหนุนซึ่งกันและกัน อ่าสมมุติว่านะคะตุ่นทำแล้วหลายๆคนทำไปพร้อมๆกันนี่จะเสริมบุญบารมีกันขึ้นไปมากขึ้นอ่าใช่ไหมคะ เหมือนพลังหนึ่งคนเดียวกับพลังอีกหลายๆอันรวมกันเนาะ อ่า เดี๋ยว ขอแชร์ก่อนนะคะ อ่ายิ่งเป็นเรื่องดีๆยิ่งเป็นเรื่องอ่าที่นะคะทำให้หลายๆคนเจริญรุ่งเรืองมากขึ้นเราก็ยิ่งแชร์เยอะๆนะคะอืม อ่าแชร์ไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปเริ่มจากการกราบพระกันก่อนอ่า กราบพระ ระลึกถึงพระรัตนตรัย นะคะ อ่า
สวัสดีค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามา ที่นี่ดีมากเลย
พระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ กันนะคะ ตรงกลาง อิมินาสการเรนะพุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิ มยังพันเตวิสุงวิสุงราคณาทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมยังพันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัพพังอปราทังคมัทเมพันเต อุกาสะทวรัตเยนะกตังสัพพังอปราทังคมัทเมพันเตอุกาสะขมามิพันเต อิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันทิติโกอักกาลิโกเอหิปัสสิโกโอปนยิโกปัจจตังเวทิตโพวินยูหีตี สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทางจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคลาเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณิโย อนุตตรังปุญญเขตันโลกัสสาติ บทชุมนุมเทวดานะคะปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโถปสาสติคันทัพพานางอาธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโว อินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอัฏฐังสุ ทักขินันจทิสังราชาวิลุโหตัปปสาสติกุมพันธานังอาธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามาอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอัฏฐังสุ ปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปัสสาสตินาคานังอาธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามามหาภาลาอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอัฏฐังสุ อุตตรัญจะทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยักขานังอาธิปติ มหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหะโวอินทนามาอิทิมันโตชุติมันโต วันนะวันโตยสัสสิโนโมทมานาอัฏฐังสุ ปุริมทิสังทัตตรัตโถทักขิเนนะวิลูหะโก ปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทละมนะอัฏฐังสุสเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตลิเขวิมาเน ทีเปรัตเถจคาเมตรุวนะคหาเน เคหะวะถุมหิเขตเต ภุมมาจยันตุเทวาชละทละวิสเม ยัคคันคันทัพพนาคา ทิฏฐันตาสันติเกยังมูนิวระวจนังสัทโวเมสุนันตุ ธัมมัสสวะนกาโลอายัมพทันตาธัมมัสสวะนกาโลอายัมพทันตาธัมมัสสวะนกาโลอายัมพทันตา เดี๋ยวเราไปนั่งสมาธิกันนะคะ นั่งสมาธิกัน สมาธิ สมาธินะคะก็คือ นั่งตัวตรงมือขวาทับมือซ้ายนะคะขัดสมาธินะคะหรือไม่สะดวกขัดสมาธิก็นั่งธรรมดาก็ได้นะคะห้อยขาได้นะคะยืดขาลงไปแล้วก็นะคะหลับตานะคะแล้วหายใจเข้าลึกๆให้ท้องป่องนะคะนับหนึ่ง สอง สาม สี่จากนั้นกั้นหายใจไว้นะคะแล้วก็นับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ห้าพอเสร็จแล้วให้ค่อยๆผ่อนลมหายใจออกช้าๆนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด พร้อมกับ ท้องแฟบอ่าแล้วก็ทำแบบนี้วนไปเรื่อยๆแล้วก็สามารถใช้กายนำจิตนะคะโดยการนั่งนะคะแล้วก็ยิ้มอ่อนๆไปได้อ่าโอเค เริ่ม เดี๋ยวเราไป แผ่เมตตากันนะคะ ที่เรานั่งไปประมาณสิบนาที สิบเอ็ดนาที
เมตตาให้ตัวเองแล้วก็สรรพสัตว์นะคะ
อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้มีความสุขเถิด อาหังนิทุโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์ อาหังอเวโรโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีเวร อาหังอภัชชาปโชโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความพยาบาทเบียดเบียน อาหังอนิโคโหมิ ขอให้ข้าพเจ้าจงเป็นผู้ไม่มีความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น อเวราโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลย อัพยาปชาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้ พยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย อนีคาโหนตุ จงเป็นสุขเป็นสุขเถิด อย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตานังปริหารันตุ จงมีความสุขกายสุขใจ รักษาตนให้พ้นจากทุกภัยทั้งสิ้นเถิด ขออนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยนะคะ วันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ